โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมหมูตีบ้านนะครับ ผมมีสปินอยู่ยี่สิบสามอันนะครับ มาผมจะสุ่มเลย แรก อ้าวได้ปล้น อ้าวได้ปล้นแล้วเอ้ยเงินสองล้าน วันนี้ท่านผู้ชมว่ายังไง ผมว่ากลางเลย บึมมาหนึ่งล้านห้า ไม่เจอนี่ สามหมื่นได้อยู่นะ ได้ล้านแปดวิผมได้เงินสองล้านผมรีบไป สร้างซื้อซื้อเร็วๆ เขาจะมาปล้นเรา ไปแล้วผมยังวันนี้ มีเงินอยู่ เหลือแปดหมื่นแปดแสน วิเงินไม่พอครับ ขอไป สุ่มต่อ ได้โล่ไหมโล่สวย สวยครับ ได้สปินยังไม่ได้ ได้เงิน สวย ได้ยุเดี๋ยวผมขอ ซ่อมก่อนละกัน ไปแล้ว ผ่านด่านแล้ว ท่านผู้ชม ใครอยากเล่นก็อย่าไป อย่าไปอย่าไป อย่าไปลอง ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นนะครับอืมเฮ้ยได้สปินเกียน สี่สิบโอ้โหท่านผู้ชม เก็บเก็บเลยจังหวะนี้ต้องเก็บแล้ว สุ่มต่อ ห้าสิบ ใช่ คะแนนเราใช่ เฮ้ยกดผิด มาเอาใหม่นะ ไปกันเลย ปึ๊บว่ายังไงไม่ได้ เฮ้ยได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขอไปสร้างบ้านก่อนเงินล้านห้า สร้างก่อนละกัน สร้างอีก สร้างอีกครับ สร้างจนเงินหมดเลย เดี๋ยวจะโดนปล้นไปแล้วสร้างต่อ เหลือสี่แสนสี่แสนสี่แสนโอ้ยเงินไม่พอ ขอบ้านนี้ก่อนละกัน ไปแล้ว มาสุมัย มายังไง อ้าวได้ปล้นวันนี้เพื่อนผมโดนแน่โดนแน่ภูมิเลิฟ เอ้ยได้ ได้ปล้นจังหวะนี้เอากลางเลย ได้เอาเงินเอาข้างบนใช่ไหม เคยเจออู้ เอ้ยหมดเพื่อนผมเงินหมด ของก็ได้หมดเลย แล้ววันนี้ซื้อบ้านต่อ เดี๋ยวครับได้เงินเราซื้อ เงินอยู่สองหมื่นได้ สองแสนพูดผิดครับโทษ มาไปสุ่มต่อดีกว่า ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาได้นะครับอืม ได้เงินสวย ไม่ได้อะไรเลย ขอทุบหน่อยขออยากทุบบ้านคน ไม่ได้ทุบเลยเดโลสวย ป้องกัน ไอ้สวยได้ปล้นอ้าว ล้านสามจังหวะนี้ ได้ปล้นล้านสามหรอ เยอะนะเงินเราอะ ข้างหมดเลย เฮ้ยวู้เก้าหมื่น เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยได้ใหม่เลย ได้เงินล้านห้าโอ้โหโอ้ยล้านหนึ่งร้อย หนึ่งแสนล้านหนึ่งแสน แล้ว สร้างบ้านต่อเดี๋ยวโดนปล้น แล้วตอนนี้เงินอยู่หนึ่งล้าน เงินอยู่เจ็ดแสน สร้างให้หมดครับเดี๋ยวโดนปล้น แล้วเหลือหนึ่งหนึ่งแสนคงไม่พอ ต้องไปเล่นต่อ ทุบทุบสวย อ้าว ทุบพี่ตัวเองจังหวะนี้ไม่ทุบดีกว่า หาทุบคนที่ วันนี้ต้อง ใส่เข้าบ้านเลย สวยบ้านแตก แค่นั้นเอง สุ่มต่อ เอ้ยเงินเทนมี เงินเทนตอนนี้มีสี่ล้านต้องปล้นแล้ว ตรงนี้ต้องได้ปล้นแล้ว ขอปล้นหน่อย วันนี้ขอปล้น อืมเฮ้ยเร็วๆหน่อยท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วอยากปล้นเลย เงินสี่ล้านวันนี้ รีบๆหน่อย ได้ปล้นเลยขอปล้นขอหมู ได้ทุบ ทุบก็เอา ซัดเลย ตีไป ได้เงิน ไปไปสร้างบ้านก่อนละกัน สามหมื่นสี่หมื่นเอาอันนี้ไปก่อนแล้ว สุ่มไป ได้เงิน อุ้ยว่าไงโอ้ไม่ได้สปินเลย ไม่ได้เงินเลย โอ้ยไม่ได้ ขอหมู ขอหมูได้ไหมเพื่อน ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชม เฮ้ยได้เงิน ส่งไป ได้โลไม่ได้ ไม่ไง ได้เงินสวย ขอหมูอยากได้หมูเลยตอนนี้อยากปล้นอยาก อยากปล้นคนนะครับ
อะทอม มานั่งป่านนั้นของแท้
สุ่มเลยจังหวะนี้ อุ้ยไม่ได้โล่เลย เดี๋ยวหกครั้ง หกครั้งสุดท้าย หกทีสุดท้าย ได้เงินหนึ่งแสน ไม่ไหวเลย ขอหมูสวยเงินสี่ล้านวันนี้โดนแน่ อุ้ยโคตรอยากปล้นเลยมาดี ได้เงินมาแปดหมื่น ขอนี่ก่อน โอ้ไม่มีต้องข้างบนแล้ว โอ้ได้ โอ้ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยมันอยู่ตรงเนี้ย อ่าสปินหมดไปขออัพบ้านก่อนละกัน ไปอัพบ้านก่อนท่านผู้ชม อัพไปเจ็ดแสน กับอีกเก้าหมื่นโอ้เก้าแสน ห้าหมื่น อัพนี้แบงก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมก็จะไปรับสปิน หรือ ได้หนึ่งอัน ได้นะ อุ้ยได้เงินเฮ้ยได้สปินอยู่หนึ่งอันท่านผู้ชม อัน ได้เงินไหม ไม่ได้เงิน สำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากเล่นก็อย่าลืมไปโหลดนะครับ พิมพ์ไปเกมหมูตีบ้านแค่นี้ก็เจอแล้วนะครับใน Play Store สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ